อะเหมือนกัน มีอะไรให้ลุ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ
โอ้โหแฟนๆมากรี๊ดอะไรกันใหญ่เลยคะ
เออ
อ่ะถ้าเกิดว่าด้านล่างลุ้นขอเสียงคนช่วยลุ้นด้านล่างหน่อยได้ไหมคะ
เออ โอ้โห
ลุ้นในที่นี้คือวันนี้วันที่สิบสองเราจะลุ้นไงว่าวันที่สิบหกจะออกอะไร
ค่ะ เอ
อ่
เออ
อ
า
ก็ลุ้นไงเออใช่ไหม
เออสองตัวตรงสามตัวตรง
ฮะ
รีบจดกันเลยนะคะ
อะไรสิบสามมีอะไรสิบสามมีอะไรเหรอคะ
มีอะไรคะ
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ
สิบสาม
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่วันที่สิบสองอ่ะเออมันเราอยากจะหยุดเวลาไว้อยู่แค่วันนั้นไงอ๋อ เราก็เลย โอ้ย ขออภัยค่ะคือวันที่สิบสามวันนี้วันที่สิบสามเออ
แม่
ขออภัยค่ะนะคะ
คนสวยทำอะไรก็ไม่ผิด
ผิดค่ะ
อ่า
นะคะอ่าแล้วก็อาจจะฝาก Club Friday Celeb นะคะก็ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะตอนนี้กำลังออกในตอนที่ชื่อว่าความสุขใช้เล่นกับพี่แดนวรเวทนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คล้ายๆเป็นเรื่องจริงของเซเลบ
อืม
ปกติ Club Friday จะเป็นเรื่องราวของคนทั่วๆไปใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงของเซเลบที่เขาเอามาทำเป็นซีรีส์นะคะก็ฝากติดตามด้วยทุกวันอังคารค่ะสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะแล้วก็ฝากติดตามอ่ะข่าวสารต่างๆแล้วก็ธุรกิจของเชียร์ด้วยแล้วกันนะคะในเผื่อเผื่อได้มีโอกาสแบบ
ค่ะ
ฝากฝากได้เลยฝากได้เลยค่ะ
ฝากได้เลยเต็มที่เลย
หลายคน
เออ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะหุ่นดีแบบคุณ
อ๋อ
อ่า
เชียร์แบบนี้ทำยังไงได้ล่ะ
นะคะ อ๋อก็อาจจะฝากธุรกิจชาเม่ด้วยนะคะจริงๆมีตัวแทนอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะแล้วก็เผื่อถ้ามีโอกาสขยายธุรกิจกรุงศรีจะพิจารณา โอ ดี ให้
ได้เลย
พิเศษก็โอเคนะคะยินดีมากๆนะคะ <laughs> นะคะก็ฝากไปด้วยละค่ะอ่าอืม
ใช่ค่ะมาก็สามารถติดตามผลงานนะคะรวมไปถึงค่ะผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าอีกหนึ่งอาชีพนะคะของคุณเชียร์ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ อีกบทบาทหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีของเราขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคุณเชียร์นะคะขอเรียนเชิญคุณกิตติศักดิ์ลิมปะเจริญกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสและผู้บริหารฝ่ายเครือข่ายลูกค้าขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะสามารถถ่ายรูปนะคะ อีกหนึ่งช็อตนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคุณเกียรติศักดิ์ลิมปะเจริญกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสและผู้บริหารฝ่ายเครือข่ายลูกค้านะคะ วันนี้ให้เกียรติขึ้นมานะคะมอบของที่ระลึกให้กับคุณเชียร์นะคะแล้วก็ช่วงท้ายก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปเซลฟี่
ค่ะ
คุณเชียร์มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าแบบติดติดติดอารมณ์เลยติดความมันนะคะคือเห็นแบบทุกคนน่ารักไงแล้วดูสนุกไงเราก็อยากจะแบบว่าอยู่ด้วยนานๆอะไรแบบนี้ถึงถามไปว่าจะจบแล้วจริงๆหรออย่างเงี้ยค่ะก็ขออีกสักเพลงได้ไหมคะ
อ่า
ได้ไหมคะ ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะส่งให้ไปถึง เอ่อ พูดแล้วก็เขินอะ อะไรคะ ฟังเลยแล้วกัน เพลงนี้ซึ้งมากบอกเลยนะคะ ฮะ อืม อ่ะ มา อันนี้ก็สองพยางค์ <laughs> ขอมันบ้างได้ไหม <laughs> จะแบบมา